บอกกันนะว่ามันไม่เบี้ยวมาก่อนนะนี่วัวมัน
เอาถ่ายไปแล้วหาเบอร์ไหม นี่ครับไม้ ไม้แปรงขนวัวนะครับ
ไม่เกา
ไว้เกาแปรงขนนะครับ มันคลายเครียดให้มันครับ แล้ว ผลที่ได้คืออะไรครับนี่เอาให้ดูครับ มันจะเชื่องครับ นี่ไอตัวนี้มันก็อยากให้มาเกาครับ
ปลูกควันไหม
ไอลูกวัวตัวนู้นก็อยากให้มาเกา นะครับ นี่ไอตัวนี้อิจฉา มันก็อยากให้มาเกา ทีนี้ผลที่ได้คืออะไรครับ วัวมันจะไม่เชื่องครับ มันจะคุ้นเคยกับเรา มันจะรักเราครับ เพราะว่าเรามา
วัวเลยคือไม่เชื่องพูดได้ดี
วัวมันจะเชื่อง
เออ
มันจะคุ้นเคยกับการเกาของเราครับ มันจะรักเราแล้วก็
ทีหลังเราทำงานของมันนั่น
ทีหลังเวลาเราทำงานกับมันนะครับ เวลามันอยู่ในซอกอะไรเงี้ย มันก็มันจะไว้ใจเราครับ นี่ดูครับเห็นไหมครับอ่ามันเอาละเนี่ยมันสบายครับ นะครับ ตัวนี้เกาตัวนี้ก็อยากให้มาเกาเลยครับ
เดี๋ยวตอน
ไม้นี่อันละราวร้อยกว่าบาท
ร้อยสองร้อย
ร้อยสองร้อยเนี่ยเป็นสเตนเลสนะครับ อันนี้อันนี้มันเบี้ยวเพราะว่ามันมันโดนมันมันตก นี่ผมให้ดูครับนี่ตัวใหญ่ เห็นไหมครับ นิ่งครับสบาย เห็นไหมมันผ่อนคลายครับ นี่เขาไม่กลัวครับมันเนี่ยมันจะ คุ้นคนครับมันจะคุ้นเคยกับเรา
ไม่กบแล้วใช่ไหม
นะครับเดินไปข้างหลังก็ไม่เตะครับ เพราะถ้าเรา เอาเอาอันนี้นะครับ ไปเกามันที่ที่ที่ตูดมันนะครับ มันก็ มันก็จะไม่เตะเรา
ที่ตะโพกเว้ยพูดตะโพกเว้ย
สะโพกมันนะครับ แต่แถวนั้นนะครับ มันจะไม่เตะเรา วัววัวที่นี่ไม่เตะไม่เตะสักตัวเลยครับ นะครับเห็นไหมครับสบายครับ มันชอบ เนี่ยดูครับเดินข้างหลังได้เลย เวลาเราทำงานอย่างเงี้ยเหมือนกับบางทีเรา เรา จะฉีดยาฉีดอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราต้องเดินผ่านข้างหลังมันเราก็ไม่ต้องไม่ไม่เออได้ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องมาระวังอยู่ครับ บางบางวัวบางตัวเดินผ่านข้างหลังตกใจเตะเจ้าของแล้วครับ นั้นก็ไม่ไหวครับ มาทำงานก็ต้องระวังมันด้วยนี่เนี่ยถ้าซื้อไม้นี่มาแล้วก็ ตอนเย็นครับเกาวันนึงสัก ไม่กี่นาทีครับไม่ได้ออกกำลังกายไปด้วยครับ วัวมันก็รักเรา น่ารักเนี่ยมันชอบพอเห็นไม้นี่ก็มากันแล้วครับ แม่ก็มาเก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 า แล้วก็ไอ ไอไม้เกาเนี่ยครับถ้าแบบบางทีมีเห็บตามตัววัวครับมันเห็บก็จะหลุดเลย ไว้ใช้รีดน้ำตอนเวลาเราอาบน้ำให้วัวก็ได้ครับเวลาเราอาบน้ำให้มันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันสะกิดสะกิดวัวให้เกาหน่อยครับนี่มันก็เกา มันก็อยากให้เราเกาอยู่เรื่อยครับเท่าไหร่ก็ไม่พอครับ แต่วันหนึ่งก็ทำวันละนิดวันละนิด ให้มันคุ้นเคยกับเราครับ เหมือนบางตัวที่
นี่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ตัวนี้
แต่บางตัวมันก็ขี้อายมันก็ไม่ให้เราเกา นะครับตัวนั้น ตัวนี้ครับมันไม่ให้เกา มันสบายแต่มันไม่ให้เกาครับไม่รู้มันเป็นอะไรของมัน
เดี๋ยวไม่ดู
แต่มันก็ไม่ดุนะครับ วัวขี้อายอย่างนี้ก็ยังดีกว่าวัวดุนะแบบชนเราเตะเราอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่แบบนั้นเรามา ทำงานเราก็ต้องระวังตัวครับ
ทีก็ต้องระวังตั้งเพหรือบอกเขาไป
เออแต่ว่ามันก็ต้องระวังทั้งหมดนะครับแต่ว่า ถ้ามันแบบ
มันคุณคือเราง่ายกว่า
เออมันคุ้นเคยกับเรามันจำสาวเราได้อะไรเงี้ยมันเราก็ ไม่ต้องระวังอะไรมากมายครับแบบ ไม่ต้องกลัว เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยอย่าให้มาเกาอีก
อ่ะ
อย่าให้เราเกาให้มัน เพราะมันสบายครับ ตัวนี้เดี๋ยว ครบสักสองเดือนสามเดือนเนี่ยผมก็ วัดให้ดูครับ ตอน
อย่านมครบสามเดือนก็สิ้นเดือนนี้
เออ สิ้นเดือนนี้ครับ
เฮ้ย
สิ้นเดือนนี้สองไม่ถึงสิ้นเดือนนี้มันจะสองเดือนครับ
สองเดือนสองเดือน มันก็หกเดือน
สองเดือนกว่าไหม
มันหกเดือนเนี่ย
เออมันจะครบหกเดือนนะครับเดี๋ยวผมจะวัดดูว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่หย่านมตอนสี่เดือนเนี่ยเชื่อง เกาทุกวันครับเนี่ยเกาด้วยไม้นี่ให้มันทุกวันเลยเนี่ยเห็นไหมครับ เกามันครับลูกวัวมันจะได้ไม่แบบกลัวเราเลยครับมันเราก็จับตัวมันได้
ขายง่ายๆเชื่อ
เวลาจะขายก็ขายง่ายครับเชือกคล้องเนี่ยเนี่ยผมเอาเชือกมาคล้องได้เลยตัวนี้แล้วก็จับใส่ขุมปุ๊บจูงขึ้นรถขายเลย
คนมาซื้อก็ชอบ
คนมาซื้อครับเขาก็ชอบโอ้วัวที่นี่เชื่องยังไงครับ ครับฝากไว้ครับมานี่ครับ ไปร้านขายอุปกรณ์วัวลองถามซื้อดูครับมีสักอันมันก็ สบายนะครับขอบคุณครับ